ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Skyblock นะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เลยนะครับเป็นของเวอร์ชัน1 จุดเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่เป็นว่าล่าสุดแล้วแหละดูตามปกคลิปเอาแล้วกัน <laughs> ลืมเวอร์ชันโทษที <laughs> เกิดเลยเข้ามานะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้คืออะไรพวกเบ็ดอะไรเนี่ย ปึ๊บ อุปกรณ์ก็จะแจกก็จะมีประมาณนี้นะครับข้างๆเนี่ยมันก็จะมี Discord ด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ให้ด้วยละกันนะครับใต้คลิปเนาะ มันกดไม่ได้เลยนะครับข้างๆตรงนี้เขาน่าจะแบบปิดอัปเดตไปก่อนนะครับไม่ให้กดนะครับมีกระจกกันอยู่ ไปแล้วกดปุ่มเพื่อสร้างเกาะ ตึม เป็นแนว Skyblock นั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้เห็นไหม ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นแนว Skyblock กดมาก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็เล่นได้เลย นี่คือเอาเตรียมของมาให้แล้วเหรอนี่คืออะไร <coughs> ไม่ต้อง ลอง craft เสียของเพราะมัน craft ไม่ได้นะครับก็คือเอาอันนี้มา craft ไม่ได้เหรอ หรือว่า ไอ้เตานี้ โยนนาฬิกาเพื่อกลับ spawn นะครับ นี่อ๋อ โยนนาฬิกาเพื่อกลับ spawn เหรอ ลองโยนสิอ๋อนี่ไงกดโยนนาฬิกานะครับเพื่อกลับ spawn ไม่ นี่ครับนี่คือ spawn โอ้เมื่อกี้มันก็อาจจะเป็นโลกใดโลกหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าผมเกิดตรงนั้นเนี่ยเราก็กดอันนี้แล้วเราก็กลับ spawn ได้แล้วเห็นไหม เราก็มีปุ่มกลับ spawn เป็นของตัวเองแล้วกดโยนนะ ตัวนี้ครับ craft ไม่ได้นะก็คือของพวกนี้มัน craft ไม่ได้นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิว spawn กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ของบริจาคนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่หิน diamond อุ้ย diamond ใครบริจาค diamond วะ เอาละเอาหมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะให้ผมเก็บไว้ให้คนอื่นดีกว่าเพราะผมไม่ได้มาเล่น เปลืองนะครับเราเอาเก็บไว้ให้คนอื่นเนาะต่อไปตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับ Discord Server นั่นเองนี่เห็นไหม YouTube Discord ก็คือ Discord หรือว่าอะไรจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นลิงก์ไหมนี่แล้วก็กดได้นะครับกดไม่ได้นี่ต้องพิมพ์เอาเนาะไปพิมพ์เอาแต่ก็กดใต้คลิปผมได้นะครับตรงนี้เป็นส่วนของ กลับเกาะให้พิมพ์ตามนี้นะครับให้พิมพ์ตามนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะกลับเกาะ มาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะเปิด GUI นะครับ ปิด GUI อ๋อข้างๆนี้ผมปิดไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เชิญเพื่อนเข้าเกาะนะครับแล้วก็เชิญได้เห็นไหม นี่แล้วก็มาเชิญตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคนที่จะถูกเชิญมายืนตรงนี้แล้วก็คน ห้องคนเชิญก็ไปอยู่ตรงนี้นะครับให้ยืนอันนี้คนที่จะเชิญอันนี้คนที่ถูกเชิญประมาณนี้ มาแล้วกับ spawn ดีกว่า กับ spawn นะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับก็คือ buy item นะครับซื้อไอเทมทั่วไปนะฮะ ก็เป็นส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับใครอยากจะซื้ออะไรก็กดสวิตช์เอาเนาะ สมมติผมอยากจะซื้ออันนี้ตึ๊บ ตึ๊บ ได้ไหมไม่ได้อ่ะ อ๋อมีเงินเหรอมันมีเงินผมอาจจะเงินไม่พอก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมมันมีราคานี่25 บาทได้ปะ ซื้อไม่ได้เหรอหรือว่าอยู่ตรงนี้ ซื้อไงอะซื้อไม่ได้อะ ซื้อไอเทมทั่วไปนะครับแต่มันซื้อไงวะ ไม่ได้หรือว่าผมไม่มีตังค์สักบาทเลย อาจจะใช่นะผมอาจจะไม่มีตังค์สักบาทเลยอันนี้คือโซน enchant นะครับโซนตีบวกต่างๆก็มาดูกันได้นะตรงนี้ นี่เฮ้ยแอปเปิลทองฟรีเหรอมี drop ตรงนี้เหรอแอปเปิลทอง คือแอปเปิลทองมันจะแจกตรงนี้นะครับแล้วก็มาเก็บได้นะ โคตรเทพนะครับตรงนี้เป็น อัปเกรด status นะครับนี่แล้วก็อัพไปเลย แล้วก็มี1 point อะไรก็อัพไปนะครับแต่ผมไม่มีอะไรเลยเพราะผมตัวเปล่าก็กลับ spawn ดีกว่า <coughs> เดี๋ยวเราไปโซนตรงนี้ดีกว่าตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ขายของนะครับแต่เขายังไม่ได้ทำเนาะตรงนี้โซนของตรงนี้ เป็น sell นะครับเอาของมาขายได้นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเป็น warp ต่างๆนะครับแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับ ไปแลกเปลี่ยนไอเทมเนาะ นี่ครับมันก็จะมีให้แลกเปลี่ยนข้างในเนาะเห็นไหม ประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่ไอเทม แล้วก็ตรงนี้เป็น warp นะครับมีโลก The End นะครับก็คือโลก Ender นั่นเอง แล้วก็โลก Nether นะครับทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะอันนี้ dungeon นะครับ แล้วก็ ไม เป็นโซนขุดแร่นั่นเอง แล้วก็ Donate Zone นะครับสำหรับผู้สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์ นะครับอันนี้เป็นโซนสุ่มกาชาเนาะแล้วก็เป็นโซน quest นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซน quest ก่อนแล้วกัน โซน quest ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแบบหุ่นมาแล้วก็เรามา ก็มาอ่านรายละเอียดนะครับว่าทำอะไรบ้างเนาะก็จะได้รับของไปเลยนะ แล้วส่วนของตรงนี้คืออะไรน่าจะเป็นโอนเงินนะครับอันนี้คือผู้ส่งเงินนะครับเป็น trader zone นะครับ ตรงนี้เป็นแลกเงินนะครับเอาเนี้ยมาแลกเงินนะเอาเนี้ย1อันเท่ากับ500 บาทนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ วิธีการแลกอันนี้ก็คือปุ๊บ นี่ แลกไอเทม2ชิ้นก็คือ อะไรว่าสุ่มแจก โดยแอดมินนะครับ นะแล้วก็เปิดตรงนี้ได้นะสุ่มแจก ชั้น2โอ้ก็เอานี้มาแลกนะ ก็คือไปเอา emerald เนี่ยมาแลกนะครับ อ๋อ5อันเท่ากับ14 emerald ก็คือเอาสมุดไอ้พวกนี้มาแลกเนาะ หรือว่าเอาของพวกนี้มาแลกได้เห็นปะ อ๋ออันนี้เอา emerald มาแลกได้นะครับ ไปฟอร์ไปชั้นหนึ่งดีกว่า แล้วก็ spawn ดีกว่านะครับ <coughs> ดีนะแบบมันไม่ bug ดีนะครับโซนนี้แต่โซนต่อไปผมจะพาไปสุ่มโซนสุ่มกาชานะครับ แล้วก็ เป็นโซน donate แล้วกันเนาะโซนสุ่มกาชา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาพวกข้างบนนี้มาสุ่มเนาะ แล้วก็มากดตรงนี้ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับโซนสุ่มกาชาเนาะ ไป let's go เลยแล้วกันนะครับ โซนต่อไปนะครับเป็นโซนของผมจะพาไปโซนของdonate แล้วกัน แล้วก็จะจบคลิปเลยเนาะ เดี๋ยวจะยาวไปนะครับ ปึ๊บ เข้าไม่ได้สงสัยเขายังไม่ได้ทำนะครับโซน donate งั้นเราเปลี่ยนดีกว่า เราไปโซน dungeon ตึ๊บ Dungeon ก็จะเป็นแบบนี้นะครับฟาร์มสัตว์ฟาร์มอะไรก็ จัดการได้เลยเนาะ ฟาร์มสัตว์ นู่นฟาร์มสัตว์มันยังไม่เกิดเท่าไหร่นะครับ จึงแล้วก็มาฟาร์มได้เอาเนื้อหมูนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นแนวเอาชีวิตรอดเนาะแล้วก็เป็น Skyblock ด้วยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการเล่นนะครับน่าจะเป็นแนว Skyblock มา ผมว่า แนว Skyblock เหรอ Nether เป็นแนวเอาชีวิตรอดนั่นแหละนะ แล้ว Skyblock เราจะเข้าเกาะยังไง เราจะเข้าเกาะ Skyblock ยังไง ตรงนี้เป็นเชิญเข้าเกาะนะครับอ๋อนี่ไง กับเกาะไอพิมพ์มานี้หรือว่าเราจะกดกลับเกาะตรงนี้เลยก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเกาะแล้วเห็นไหม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเป็นแนว Skyblock นะสรุปไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ